ันนี้ก็พี่น้องก็เดินเยอะอยู่ครับตอนนี้กระเป๋าครับเป๋าครับคกซือครับเจกกรีหรือไงนาะกระเป๋าคือหลายเถอครับเด็กครับวันนี้มีสไลเดอร์มานะครับสลาดนัดนนเตงครับเด็กเยอะมากครับ ผ่าหลานมาเล่นนะครับผมตลาดนัดเงนเต็มครับผมอยากจะยอนั่งรอเต็มครับป็นหลานเยอะวันนี้วันพุธนะครับติดตามด้วยนะครับยิพาเที่ยวขอบคุณครับโอ้โหครับมันเด็ดจริงตอนนี้โอ้โหทำไม่ทันแล้วครับยำปูมาเราไปดูให้หน่อยนะแต่ยี้พาเที่ยว ยูท <YouTube> <Christmas. S 1> mm ูบเคีัยกินก็ไปเลยได้เห็นตัวเองไม่ทันเลยครับปลาสดๆครับตอนนี้โอ้โหกุ้งเมื่อไหร่นี่ปลาสดไอเดขกยดียวมาเป็นลังน้องเดินเยอะครับน้องเดินเยอะมาก จ้าครับจ้าค่ะครับอร่อยทั้งสามลูกอร่อยที่สุดในโ <c oughs> ลูกแบบปิดครับลากปบดอร่อยที่สุดทั้งสามขนมไทยครับสูชิอ๋อแล่ะครับเนาะทำไม่ทันแล้วสูชิ <c oughs> เอ๊ะคุณชอบกินสูชิครับไปดีๆครับฝากกดติดตามไม่ได้วยนะครับได้ยุพาเที่ยว ชิมห้าบาทนะจ๊ะชิมห้าบาทจ้าเจ้าเก่าเจ้าเดิมค้ามครับข้ามไม่ข้าพุ่งม้านี่จ้าดูว่าเอาหมากระยุงใหญ่เลยเนาะหมากระยุงใหญ่เลยค่ะพูไขายจริงจริงจ้ะขอบคุณค่ะสอนขายพะโล่ก็ได้ขา่ไข่พะโล่ค่ะสามสิบค่ะอเลยดิจ้าเอาสิบเองก่อนนะให้แมงดาหนะคะครับตอนนี้จะเป็นขอหมูครับ เราีม่มีนี่ม,มีครับจ้้จะไปลงได้ะะไเลยค่ะ,คะงไปเลยายครับสูงติดเยก่อยครับโอ้เห็ดบัวท่านเดียวบวาหเห็ดทาเละลาย่นก็เป็นของหนักตดกติดตามไม่เด้นะครับไยึดพาเที่ยว เดี๋ยพาลูกพาหลานมาเล่นนะครับผมตลาดนัดวันพุธครับตลาดนัดวันพุธเมืองเต็งครับผมกระดาสินค้าผามุ้งผ้าม่านมิวบอกบิวพัดพิวละลองเด็กเยอะมากครับ รเราจะมาสรุปการขายนะครับวันนี้ในะคะ้าขายดีกันทุกคนครับอ่านู่ว่าอันนี้เหลืออยู่สามห่อแจกซะนี่ขายดีมากเลยค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตะกี้นะคะครับโอ้โยหมอเป็นลมสรุปการขายวันนี้ครับ ัโอ้เดินหลายกินนอนนี้เนาะออเออครับวันนี้แม่ค้าก็กลับแล้วครับสรุปยอดการขายครับให้พี่น้องดูว่าขายดีจริงไหมนี่ครับตัวยีซิบนี่ขายดีนะน่ะหมดเลยครับปลาเป็นหมดครับเดี๋ยวจะปลาตายปลาตายก็ดี๋ยวปลาปลาตาย เดีย๋ยวแค่นี้นิโคตนีนอนครับอันนี้กลับกันหมดแล้วอ้าวเนื้อไม่ได้ไว้ไฮนี่หมดทุกอย่างไม่เหลือหมดท,ทุกอย่างลเลยเอ้สั่งเนื้อโลนึงได้หรอหมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะอร่อยที่สุดในสาลไม่เป็นไรที่นี้ก็ได้เออไ,ไม่ซีเรียสสรุปการขายครับวันนี้รับของนนติงครับ แสดงว่าขายดีไม่มีของเหลือเลยเนี่ยแยกกระลอกกระลอยไม่ค้ากลับหมดเลยครับัสบสรุปการขายวันนี้ครับตลาดนัดนนเต็งครับโอ้สุดยอดเลยจัาบมหมดจริงครับหมดจริง,งแลอยาาบ,บานมีน่ยกับคส้มครับหมดกดติดตาไม่ได้นะครับไปพาเที่ยวขอบคุณมากครับ